พี่น้อง
พุ่นบินมาจับโซนนั่น บืดมาลงนี่ ลงนี่เราบินมามันกว้างนี่ไหม
เอามันลงห้องนี่มั้ง
เออใครทำให้ว่าคุบเป็นลูกน้องคุบเป็นลูกน้องกันนะ
เต็ม2คอเลยตัวนี้ เสียด N03 อีกแล้วพี่น้อง ขึ้น15หลักพี่น้อง
ก็ต้องใส่มันไหล
จึงปลดไง
มัน ให้เขาทาหัวมันเนี่ย
เขาถือนข้อ ครับผมกราบสวัสดีมาพบพ่อครับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมมีเช่นเคยครับมาต่อนกคือเก่าครับกระเจ้าเจียวเขาครับพี่น้อง นะครับ มาบุกกับไอ้กับไส้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังได้กะมารอลุ้นรอชมเดี๋ยวว่าต้องว่าพี่น้องได้เลาะได้ย่างเลาะปลาเนาะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศทำเลครับโอ้บรรยากาศดีพี่น้อง ข้ามได้บ่ล่ะ โอ้ยเป็นน้ำได้เนี่ย
น้ำอยู่แต่ว่า
โอ้โห มันต้องมีปองไหม โอ้ย ก็เจ้าตัดเฟี้ยงจำๆนี่ตัดไปให้งัว นำมาพี่น้องนำมา คุณละมองก็เจ้าตัดเฟี้ยงหมดแล้วพี่น้อง มี อยู่ มีปองขามเนาะ ไป
เทียบกันเลยไปน้ำกันเลย ปักห้องกันไว้มันคู่บักนี่กับคันเอาตัว
<laughs> ซอยกันอ้ายกับน้องเนาะ
ที่ว่านก
จังปิดเกมเร็วเนาะพูดอ่ะโอ้โหบุญกู้โกโกกอยู่พี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกใหม่ๆไหมพี่น้องไหม โอ้ย ปลาท่งใส่บ่วงไหม เขาจะปากหรือเปล่า เดี๋ยวจะใส่ยังไง นกโอ้นกมันขันอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้เขาจะก็ตัดเที่ยง จำครับเถอะ ใส่นี่นะ บรรยากาศตรงไร่ตรงนาพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง
คุณบินมาจับต้นนั่น บืดมาลงนี่ ลงนี่เราบินมามันกว้างนี่ไหม
เอามันลงห้องนี่มั้ง
เออใครทำให้ว่าคุบเป็นลูกน้องคุบเป็นลูกน้องกันนะ
เต็ม2คอเลยตัวนี้ เสียด N03 อีกแล้วพี่น้อง คลื่น15หลักพี่น้อง
ไม่ต้องใส่มันไหล
จึงปลดไง
มัน ให้เขาทาหัวมันเนี่ย
เออเขาถื่นข้อมัน
เขาไม่เคยตีเราอ่างมือเศร้านี่มันตีกันยืนตีอย่างเดียวเขาคู่เนาะ นั่นนี่แหละจังสี่แล้วมือเศร้าเขาไปคู่ใกล้กับจมมันจังสี่แล้วมือเศร้าคุ้มตีจังสี่แล้วนี่แล้วจังสี่แล้วมือเศร้านี่โอ้ยจนโอ้ยหามเอ้ยเนาะ
นี่
เขาไปคู่ไกลนี่จังสี่แล้วมือเศร้านี่ว่าเขาไว้นอนตีอย่างเดียวไหม
เออ
ขาอย่างเดียวไหม นี่แหละเพิ่งยิ่งแต่สิตีอย่างเดียวมือเศร้านี่มือเศร้าเขาไอ้กันถอดก้อนออกสลอยย่างอ้อมตีเขาอย่างเดียวเนาะ นั่นนี่แหละจังสี่แล้วมือเศร้านี่
นี่ นี่ เนี่ยตีไปทางอันนี้ใครเดียวกัน
เดี๋ยวท่านดู อ้วน
เอาไปเอาเนาะเออ เอออุ้ยหัวข้า
โอ้หัวกูไปแล้วเขาอัดเนี่ย หัวข้าในหันเขาสิทำยังไง
นี่
นี่แล้วเมื่อเช้านี่แล้วเมื่อเช้าย่างตีสิแล้วมันเจ็บปีกเล่นบน
นี่
โอ้เสียง เจ็บปีกแล้วนกเข้า ตีเล็ก ล่างมึงแล้วมึง
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ